สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วากันเวมครับ เย้
สวัสดีทุกท่าน เรามาทำอะไรดี ถ้าเรียนเราก็เบื่อ ถ้าเดินเราก็เมื่อย ถ้าเล่นก็ดีเลย ไปดูคลิปกันเลยครับ เย่
สวัสดีครับพบกับช่องพี่วอและน้องเวนนะคะ วันนี้หนาวมากเลยนะคะวันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้นะครับเราจะมาเล่นบอร์ดเกมคริสต์มาสนะคะวันนี้ตรงกับวันที่ 24 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยนะคะไปดูกันเลยเย้
กติกา 1. ผู้เล่นจะต้องทอยลูกเต๋าและตอบคำถามในช่องที่เราทอยได้ 2. ถ้าผู้เล่นตอบถูกจะได้ทอยลูกเต๋าต่อ 3. ถ้าผู้เล่นตอบผิดจะได้ถอยหลัง 3 ช่อง ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับจุดสตาร์ทครับถอยลูกเต๋าเลยครับ โอเคครับ4ครับไป4ก็คือเข้าไปชมห้องคริสต์มาส1 นาทีครับไปแล้วนี่ก็คือห้องคริสต์มาสของเรานะครับก็จะมี snowflake กวางเรนเดียร์ต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็ snowman แล้วก็ป้าย Happy New Year นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวน้องเฟรมทอยลูกเต๋าต่อเลยนะคะเมื่อกี้นะคะพี่น้องเฟรมอยู่ในห้องคริสต์มาสครบ1 นาทีแล้วนะคะจริงๆเลยไปแล้วนะครับโอเคครับเริ่มเลยครับ เฮ้ยเลย1 2 3 4 5 6 6เลย1 2 3 4 5 6ข้อ 10คือต้นคริสต์มาสอะไรหายากที่สุด 1ต้นคริสต์มาสหาย 2ต้นคริสต์มาส เป็นสีเขียว 1โอเคถูกต้องครับอันนี้งานง่ายมากเลยนะครับ ทอยต่อกันเลยนะครับทอยเลย6เอาไว้1เอาใหม่เอาใหม่ครับ1 1โอเค11ไปดูคลิปช่องเราและน้องเฟรม1คลิปคลิปอะไรก็ได้ไปแล้ว
ตัดได้ไหม
นี่ครับคลิป พี่โฟมน้องเฟรมช่วยแม่ล้างจานนะครับโอเคครับ โยนต่อกันเลยนะครับ เอา ตรงนี้เร็วๆเย้ เท่าไหร่ อันนี้คือ 3ไม่ใช่เหรอ 1 2 3เอา14แล้ว นี่นะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าอันนี้มันหมายถึงอะไรนะครับ อันนี้มันหมายถึงกากบาทใช่ไหมครับ แล้วก็มีจุด3จุด กากบาท บวก จุด3จุด กากบาทคือ0 0บวก3เท่ากับ3ก็แปลว่า3นั่นเองครับ ไปกันเลย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจุด finish นะครับ เออจริง อ๋อจะต้องอีกหนึ่งครับ เอาแล้วอีกหนึ่ง14คือคำถาม14คือคำถาม โอเคฟังคำถามนะ คำถามนี้ยากมาก ในตำนานของซานต้าใช้อะไรในการลากรถเลื่อน1กวางเรนเดียร์2กวางเรนเดียร์1โอเคถูกต้องครับไปกัน โยนต่อกันเลยนะครับ มันเตะ โยนต่อกันเลยครับ1นะ1 1 1 1
1
1โอเคไปเลย finish แล้ว เย้ โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย นะคะ ตอนนี้เราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเล่นบอร์ดเกมเสร็จแล้วนะครับ รหัสห้องคริสต์มาสก็คือไม่บอกก่อนนะครับ ไม่บอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเข้าห้องคริสต์มาสได้นะครับ โอเคนะครับ รหัสห้องคริสต์มาสไม่บอกนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย
ลาก่อนทุกท่าน วันนี้สนุกมาก ไว้มาเจอกันอีกนะ bye bye บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย